สวยนะ รอเบิ่งรถไฟพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งรถไฟเด้อพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปาย สวัสดีเด้อ ทักทายจากประเทศญี่ปุ่นเด้อ มารอรถไฟ พาพี่พาน้องมาเบิ่งรถไฟจ้า ประเทศไทย เอ้ย ประเทศไทยบ้านเฮากี่โมงแล้วน้อ แดดดีดีพี่น้อง อุ่นแน่ยืนรอรถไฟตรงนี้ <laughs> ยืนถ่ายทอดสดรถไฟเพิ่นสิมาดอก พาพี่พาน้องมาเบิ่งรถไฟ รถไฟคือนานมาแท้น้อ รถไฟเพิ่นก็ได้ มาเบิ่งรถไฟนำกันเด้อนี่ รออยู่สถานีรถไฟข้างนอก โอ้ยมาแล้วพี่น้อง อันนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วพูนมาทางพูน มาแล้วเด้อรถไฟ รถไฟเด้อ พามาเบิ่งรถไฟ โอ้ยมาแล้วจ้าพุ่นน่ะ รถไฟตรงนี้ก็ใหญ่อยู่เด้ สถานีโคซาชิบุยะ มาแล้วเด้อพุ่นน่ะ มาแล้วจ้า หันมาทางพี่ก็สถานีรถไฟ พูนน่ะมาแล้วรถไฟ มาแล้วรถไฟ มายืนรอรถไฟอยู่ รถไฟเห็นบ่น้อ เห็นหน้ารถไฟกันบ่ มาเบิ่งรถไฟเอ้ย โอ๊ะ รถไฟเพิ่นก็สิไปแล้วเด้อ นั่งรถไฟอยากนั่งรถไฟไปเที่ยวจังเลยพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งรถไฟเด้อ สถานีรถไฟ รอรถไฟเพิ่นไปก่อน เด้ไปแล้วจ้า เดินทางปลอดภัยเด้อ โอ้ ไปแล้วไปแล้ว รถไฟ รถไฟ <laughs> พูนน่ะไปทางพุ่น ไปแล้วจ้า โอ้ย ไปแล้ว โอ้ มาแล้ว มาแล้วอีก <laughs> โอ้ อ้อ อืม ไปกันแล้ว อา เดินทางปลอดภัยกันนะจ๊ะทุกท่าน พี่น้องกลับบ้านกลับช่องก็ขอให้เดินทางได้ปลอดภัยเด้อ ขับรถขับเรือก็ได้ ขับรถขับเรือขอให้เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ แม่บ้านก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งรถไฟ <laughs> หัวเราะเด้อบัดทีนี้ <laughs> คือ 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 อั่น ภาพเพิ่นก็ดายเนาะ เดี๋ยว ๆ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  เดี๋ยวเด้อ อย่าฟ้าวหนีเด้อ ไป แต่กี้รถไฟ อั่น เพิ่นเร็วเดะล่ะเนาะ สถานีรถไฟพี่น้อง ออกมาซื้อหน่อไม้ ว่าสิไปเฮ็ด อั่น โซบะ น้ำซุปโซบะพี่น้อง ก็เลยออกมาข้างนอก สถานีรถไฟสะอาดสะอ้านเดะเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็มาซื้อข้าวซื้อของตามเคยพี่น้อง เด้ ถนน ถนน อั่น รถไฟ ถนนรถไฟ สะอาดสะอ้าน อากาศหนาวพี่น้องเอ้ย เห็นบ่น้อ เห็นชัดเจนบ่น้อ อั่น อินเทอร์เน็ตดีบ่น้อ อินเทอร์เน็ตก็ดาย อินเทอร์เน็ตก็ดายดีบ่น้อ สถานีรถไฟเด้อนี่ สะดวกสบาย ธงชาติประเทศญี่ปุ่น พู้นน่ะ ธงชาติประเทศญี่ปุ่นพี่น้อง Japanese Japan Japan Japanese ประเทศญี่ปุ่นเด้อจ้า อั่น ถ่ายไลฟ์สดอยู่ประเทศญี่ปุ่นเด้อพู้นน่ะ ธงชาติประเทศญี่ปุ่นพี่น้องป้องปาย ฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวไทยใน Japan พู้นน่ะ รถ รถบัสก็สิไปแล้ว โอ๊ย ถ่ายบ่ทัน ขอโทษหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายบ่ทันนี่ กล่อง กล่องทิ้งจดหมาย นี่เด้ เป็นตาน่ารักเนาะ ตะมุตะมิ ตะมุตะมิ <laughs> ตะมุตะมิดี น่ารักดีแหม น่ารัก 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 ตะมุตะมิ สถานีบ้านสโหนเด้อพี่น้อง สถานีบ้านสโหนเด้อพี่น้อง โคซาชิบุยะนี่เด้ โคซาชิบุยะ พี่น้อง ถ้าหากมาเที่ยวมาหาแหน่เด้อ ลงสถานีเด้อพี่น้อง สถานีนี้เด้อพี่น้องเด้อ สถานีบ้านสโหน มาหาแหน่เด้อ นั่งรถไฟมาก็บ่ไกลดอก บ่ไกลจากโตเกียวดอกพี่น้อง แป๊บเดียว มาหาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ คิดฮอดพี่น้อง พู้นรถไฟก็สิมาแล้ว อั่น สโนก็เข้ามาถ่ายแป๊บเดียว เดี๋ยวเพิ่นสิร้ายเอา พู้นเด้รถไฟ พู้นเด้รถไฟมาแล้ว พู้นน่ะ โอ๊ย ไปเที่ยวไสดีน้อนี่ ไปเที่ยวไสดีน้อนี่ หั้นเดะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิออกมากันแล้ว สโนก็สิแวบแวบไปพู้น อายเพิ่น เดะ มาแล้ว เนาะ ตรงนี้ก็ซื้อตั๋วพี่น้อง ซื้อตั๋ว ซื้อบัตร ซื้อบัตรเดินทางเด้อนี่ ต้องซื้อบัตรเดินทางพี่น้อง ไปละ สิเดินไปทางพู้น <laughs> สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งรถไฟอีก ตรงหนึ่ง ตรงรถไฟตรงหนึ่งก็ดีดีเดะ วิวอย่างงามเลยพี่น้อง มี อั่น Family Mart ตรงนี้ก็เป็น Family Mart เด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่ง อั่น รถไฟในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เพิ่นเฮ็ดอิหยังกันอยู่น้อ คนญี่ปุ่นเพิ่นเฮ็ดอิหยังกันน้อ เนาะ ทางพู้นก็เป็นที่ขายผักสดที่สโนมา มา มักมาซื้อผักสดนั่นเดะ ทางพู้นก็เป็นป้อมตำรวจพี่น้อง เป็นป้อมตำรวจ เป็นป้อมตำรวจ แล้วก็ทางพี้ก็เป็นสถานีใหญ่เดะ ใหญ่ใหญ่พู้นน่ะ สถานีใหญ่อีหลีแหม สะอาดสะอ้าน งามงาม สถานีบ้านเพิ่น เนาะ พู้นน่ะ สถานีรถบัส อั่น มีรถ มีรถบัสสองแถวนำ ตรงนี้มาจอดตรงนี้ป้ายรถ แล้วก็มีรถแท็กซี่ ป้ายรถแท็กซี่สบายพี่น้อง มาลงมาหาสโนมาลงตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ มาหากันแหน่เด้อ เหงาแท้ <laughs> เหงาเหงาพู้นน่ะ ทางพู้นก็เป็น อั่น เป็นคลินิก เป็นหมอ เป็นคลินิก อั่น เบบี เพิ่นมาหาหมอกัน แดดดีดีพี่น้อง แดดดีดี ก็เลยปั่นจักรยานออกมา อั่น พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถจักรยานพี่น้อง เป็นที่จอดรถจักรยาน มาจอดรถจักรยานตรงนี้ก็ดี อั่น จอดไว้สิบ สิบชั่วโมงพี่น้อง สิบชั่วโมง อั่น ราคาหนึ่งร้อยสิบเยนพี่น้อง บ่แพงเดะ สิบชั่วโมง หนึ่งร้อยสิบเยนพี่น้อง นี่เดะเพิ่นมาจอดลง อั่น จักรยานเพิ่นจอดไว้เป็นแถว เป็นระเบียบเรียบร้อยเด้นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรถไฟพู้นนั่นมาแล้ว พู้นน่ะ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 รถไฟมาแล้ว เอ้า จักรยานคู่ใจ ฮ่าฮ่า เบจัง เบ เฮเบ こんにちは เบจัง こんにちは 電車です。こんにちは。よろしくお願いします。 Sanoです。チャンネル登録よろしくお願いします。こんにちは。พี่เดตรงตรงนี้ก็เป็นที่เสียเงินพี่น้อง พุ่นน่ะรถไฟเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรถไฟ อย่าฟ้าวหนีกันไปไสเด้อพี่น้องป้องปาย น้องกวาง คิดฮอดแท้เด้อ <laughs> คิดฮอดน้องกวางเด้ คิดฮอดพี่สนอหั้นนะหั้นนะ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 ใจตรงกันเด้นะ ใจตรงกันเด้เนี่ย พุ่นน่ะทางพุ่นรถไฟเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งใหม่ คุยกันก่อนเด้อนี่ก็เป็นที่จอดรถจักรยานบักใหญ่เลยพี่น้อง เป็นที่จอดรถจักรยานบักใหญ่เลย สะอาดสะอ้าน บ้านสโหนไปทางพู้นเด้อพี่น้อง ปั่นจักรยานไปทางพู้นล่ะ บ้านสโหน สโหนน้อยเรือนงาม แม่ดอกสโหนบานเช้า แม่ดอกสะเดา บานเย็นเพิ่นว่าเดะน่ะ เป๋ย พี่เด้ที่จอดรถเพิ่นก็ใหญ่ใหญ่พี่น้องพามาเบิ่ง ขอบคุณหลายๆเด้อพู้นน่ะ ภูเขาฟูจิบ่เห็นซ้ำหมอกติด หมอกติดพู้นน่ะทางพู้นน่ะภูเขาไฟฟูจิบ่เห็นซ้ำพี่น้อง เห็นบ่อันก้อนเมฆเพิ่น ก้อนเมฆเพิ่นมาดังเพิ่นมาบัง อันเป็นภูเขาไฟฟูจิเดะนั่นน่ะ มองเห็นโอ๊ยลมแรงแรงพี่น้องจ๋า โอ๊ยลมแรงอีหลีพี่น้อง ลมแรงแรง เอ้า ทางใดล่ะ ลมแรงแรง คุยกับพี่กับน้องมา อั่น สิบกว่านาทีแล้วเนาะ ทางนี้ก็ พู้นน่ะทางพู้น เพิ่นก็ไปซื้อข้าวซื้อของหาเตรียมรถไฟไปเบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยว อั่น รอก่อนยืนรออยู่นี่บ่มีหยัง <laughs> ยืนรอนำกันแหน่เด้อ สะอาดสะอ้านเดะเนาะ นั่นเดะสถานีรถไฟมาเบิ่งใกล้ใกล้ ตรงนี้ก็เดินไปพี่น้อง เดินไปทางพู้นล่ะ ไปสถานีรถไฟ ไปนั่งรถไฟไปเที่ยวไสน้อนี่ บ่มีเดต บ่มีการ อั่น นัดหมาย บ่มีเดตเลยหวา สิไปออกเดตกับเขาก็ดาย เพิ่นว่าซั้นเดะนะ สิไปออกเดตก็บ่มีผู้ใดมานัดหมายเลย โอ๊ยเนาะ คือมา โอ๊ะ ได้ยินบ่ ได้ยินบ่ ได้ยินเสียงรถไฟบ่ มาแล้ว มาแล้ว ทางใดล่ะมา <chuckles> มาจากทางใดล่ะรถไฟเพิ่นก็ดาย เดี๋ยวเด้อ อันนั้นมาแล้ว พู้นน่ะ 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 รถไฟมาแล้วจ้า อีหล่าคำแพง <laughs> รถไฟมาแล้วเด้อ พู้นน่ะ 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 รถไฟมาแล้ว พู้นน่ะรถไฟ นี่ก็เป็นถนนรถไฟพี่น้อง โอ๊ย ลมแรงแรง พู้นน่ะมาแล้ว พู้น เห็นไฟแวบแวบแวบพู้นน่ะ มาแล้วจ้า โอ๊ย มาแล้ว <laughs> こんにちは。
こんにちは。
あ、あれ、ちょっと待ってください。
<laughs>
はいはい。
神様信じてください。
はい、信じます。
え、ありがとう。
で、รถไฟมาแล้วพู้นน่ะ พู้นน่ะ
<laughs> 你不是日本日本人？
いや、タイです。タイ。
泰国。
タイ、タイの国。
泰泰国。
泰国じゃなくて、タイ。タイランド。タイラン。あれ<laughs>
うん。あ、ありがとう。
はい、ありがとうございます。 <chuckles> รถไฟนะจ๊ะ เพิ่นมาทัก <chuckles> แม่ แม่บ้านกำลังถ่าย ถ่ายวิดีโอ เพิ่นมาทักอะนะ พู้นน่ะ ไปแล้ว ฮ่า มา เพิ่นมาทักอะนะ โอ๊ยเนาะ ทางพี้ก็ถ่ายไปแล้วพู้นน่ะ รถไฟไปแล้ว ซั้นก็สิจบไลฟ์แล้วล่ะ <chuckles> แม่บ้านก็สิข้ามถนนไปทางพู้น ก็สิข้ามถนนไปแล้วล่ะ ถนนรถไฟ ไปแล้วจ้า แม่บ้านก็สิเดินไป อั่น สิไปเดิน เดินไปซื้ออันนั้นน่ะ หน่อไม้ดอก ตรงนี้ก็มองเห็น ถ้าหากรถไฟมาก็มองเห็นดีดีเดะ ตรงนี้ก็ดาย โอ้ มีแรง ว่า ไม่ว่าจะปีไหนก็ยังอยู่เหมือนแบบนี้ตลอดไป เพิ่นว่าซั้นเดะน่ะ ป๊าด ส่งจดหมายหาผู้สาวแม่นบ่ <laughs> ทางพู้นน่ะคนหลายหลายพี่น้อง เอาล่ะเด้อพี่น้อง สิบห้านาทีแล้วพอมีแรงเนาะ ก็สิเดินไปสถานีรถไฟ ก็สิเดินไปสถานีรถไฟแล้วก็สิลงไลฟ์เด้อ อั่น รถไฟเพิ่นสิมาบ่ล่ะ รอเพิ่นอยู่นี่ เพิ่นสิมาบ่ล่ะ มาบ่น้อรถไฟก็ดาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเบิ่งรถไฟก่อน ถ้าหากพี่น้อง อั่น มีธุระทุรังก็ไปก่อนเด้อ แม่บ้านก็สิถ่าย ผู้สาวสโหนนี่แหละ เพิ่นว่าเดะน่ะ มา ผู้บ่าว ผู้บ่าวส่ำน้อยคือมาปากหวานแท้ สถานีรถไฟ รถไฟ รอรถไฟก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิมาดอก รถไฟมาอยู่เดะว่าอยู่เนาะ คิดว่ามาอยู่นะรถไฟ เพราะว่ามีคนมารอรถไฟอยู่ อืม มีคนมารอรถไฟอยู่ โอ๊ย ลมแรง ถือดีดีเดี๋ยวมือถือสิ อั่น หล่นสิตก ลมแรงแรง แต่ก็ยังว่าแดดมี มีแดดอยู่ ก็บ่หนาวปานใดเนาะ มาบ่ล่ะ รถไฟ แต่กี้รถไฟไปแล้วนะ สิบเจ็ดนาที มาบ่น้อรถไฟเพิ่น รอ รอรถไฟเดะนี่ รอรถไฟมาเบิ่งรถไฟนี่เพิ่นสิมาหรือเปล่า แต่กี้เพิ่นไปนั่นนะ อืม ถ้าหากบ่มาก็สิไปแล้วล่ะ ทางนี้บ่รอล่ะ บ่ยืนรอแล้วเด้อ ไปแล้ว ไปซื้อหน่อไม้ดอกพี่น้อง พาไปเบิ่งสถานีฝั่งพี้ สถานีรถไฟฝั่งพี้ก็งาม คนหลายหลายมื้อนี้ เมื่อวานคนก็หลายหลาย มื้อนี้คนก็หลายพี่น้อง คนก็หลาย มื้ออื่นวันที่หนึ่งเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็มาซื้อกับข้าวไปเตรียมปีใหม่ เห็นชัดชัดเจนบ่นี่ ภาพโอเคบ่น้อภาพ โอเคบ่น้อ เดี๋ยวสิไปหาวิวงามงามลง ลงไลฟ์สดพี่น้อง เห็นภาพชัดเจนบ่น้อ อินเทอร์เน็ตบ่ค่อยดี บ่มีอินเทอร์เน็ตก็ยังว่า อืม บ่มีอิน อินเทอร์เน็ตนี่สิให้พี่ให้น้องเห็นชัดแจ๋วบ่นี่ เอาล่ะ เอาล่ะ ลุ้นกันเด้อบัดทีนี้ลุ้นเด้อ พู้นน่ะ ตรงพี้ก็เป็น อั่น สถานีรถไฟฝั่งพี้ สถานีรถไฟตรงนี้ก็มี อั่น รถบัส เพิ่นก็มารอรถบัสกันพี่น้อง ตรงนี้ก็มีรถบัสแล้วก็เป็นสถานีใหญ่พู้นน่ะ เป็นสถานี มี อั่น แช่น้ำร้อนนำเดะ อือ มีแช่น้ำร้อนอยู่เดะสถานีนี้ แต่บ่แม่นออนเซ็นร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้อง เห็นภาพชัดแจ๋วบ่น้อนี่ อินเทอร์เน็ตก็บ่ดี <chuckles> อืม นี่ล่ะ ตรงหม้องนี่ล่ะสิมาซื้อกับข้าว สิมาซื้อหน่อไม้ดอกพี่น้อง สิไปเฮ็ด อั่น น้ำซุปโซบะ สิไปเฮ็ดน้ำซุปโซบะก็เลยมาซื้อ ออกมาซื้อนะ นั่นเด้ ซุปเปอร์ตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวสโนสิเข้าไป แต่เพิ่นบ่ให้ถ่ายรูปเด้อ เพิ่นบ่ให้ถ่ายสโนก็สิลงไลฟ์สดล่ะพี่น้อง ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาทักทายปีใหม่แล้ว ใกล้สิปีใหม่แล้วเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่บ้านสาวไทย ไปก่อนเด้อจ้า ไปก่อน สวัสดีจ้า จุ๊บจุ๊บ